ปัญญา ซึ่งเป็นรากของกิเลสเลยนะ การฟังธรรมอย่างตั้งใจแล้วนำไปคิดพิจารณาเนี่ยจะทำให้เกิดปัญญา
ค่ะ ก็เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นแหละครับ สัพพทานัง ธรรมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เพราะเป็นการให้ปัญญาให้แสงสว่าง
โห ลึกซึ้งมากครับ ไม่ใช่แค่ไปนั่งฟังเฉยๆ แต่เป็นการเปิดรับปัญญาเลยนะครับ มาถึงกิจกรรมสุดท้ายที่ส่วนตัวคิดว่าสวยงามมาก คือการเวียนเทียนครับ การเดินวนสามรอบนี่มีความหมายยังไงครับ ครับ การเดินเวียนขวาสามรอบหรือประทักษิณเนี่ยนะครับ รอบโบสถ์หรือรอบเจดีย์เป็นการแสดงความเคารพสูงสุดเลย แล้วก็เป็นการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยครบทั้งสาม
อ๋อ สามรอบสามอย่าง
ใช่ครับ รอบแรกก็พระพุทธคุณ รอบสองพระธรรมคุณ รอบสามก็พระสังฆคุณ ส่วนเครื่องบูชาที่เราถือกันเทียนธูปดอกไม้พวกนี้ก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์นะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
เอ่อเทียนก็เปรียบเหมือนแสงสว่างแห่งปัญญา ธูปก็สื่อถึงคุณงามความดี ศีลหรือพระคุณที่หอมไปไกล ดอกไม้ก็เหมือนการปฏิบัติบูชาหรือคุณของพระสงฆ์ที่เราน้อมถวาย
อืม
การเวียนเทียนจึงไม่ใช่แค่เดินเฉยๆนะครับ มันเป็นการภาวนาอย่างหนึ่งเลย เป็นการเจริญสติไปกับการเคลื่อนไหว
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
ใช่ครับ แล้วจุดที่น่าสนใจมากที่บทวิเคราะห์เขาเน้นก็คือ กิจกรรมทั้ง สาม อย่างเนี้ย พอรวมกันแล้วเนี่ยมันครอบคลุมหลักการทำบุญพื้นฐานที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสามได้พอดีเลย
อ๋อ ทานศีลภาวนาเหรอคะ
ใช่เลยครับ ทานก็มาจากการตักบาตร ศีลก็คือการสำรวมกายวาจาใจ ตอนร่วมพิธี ตอนฟังธรรม ตอนเวียนเทียน
ค่ะ
ส่วนภาวนาก็ได้จากการตั้งใจฟังธรรมให้เกิดปัญญา และก็การมีสติรู้ตัวตอนเดินเวียนเทียน ก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัว
โอ้โห เหมือนเป็นแพ็กเกจปฏิบัติบูชาที่ครบเครื่องในวันเดียวเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ครบวงจรมาก
สุดยอดเลยค่ะ สรุปได้ว่ากิจกรรมทั้ง สาม อย่างในวันอาสาฬหบูชาเนี่ยไม่ใช่แค่ประเพณีนะคะ แต่เป็นเหมือนเอ่อกุศโลบายหรือวิธีที่ฉลาดมากๆ ที่ทำให้เราชาวพุทธได้นึกถึงจุดเริ่มต้นสำคัญของศาสนา
ครับ
แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติบำเพ็ญบุญครบทั้งทาน ศีล ภาวนาไปพร้อมๆกันเลย
ใช่ครับ แล้วพอเราเข้าใจความหมายลึกๆแบบนี้แล้วเนี่ย การเข้าร่วมกิจกรรมครั้งต่อไป มันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือมันอาจจะไม่ใช่แค่การทำตามๆกันไป แต่กลายเป็นการหมุนวงล้อธรรมในใจเราเองอะครับ เป็นการเริ่มเปลี่ยนแปลงจากข้างใน
อืม
อันนี้อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้าย